เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน แม้ว่าช่วงนี้จะมีรายจ่ายมาก แต่ก็ไม่เดือดร้อน เพราะมีเงินเก็บมากพอสมควร เรื่องของการงาน ช่วงนี้การงานดีมาก มีโอกาสจะประสบความสำเร็จ ราบรื่น ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคบ้าง แต่ก็เป็นเพียงอุปสรรคเล็กน้อยเท่านั้น เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความเสน่หาเริ่มหายไปตามกาลเวลา ส่วนคนโสด ความรักยังไม่ค่อยลงตัว คนที่คุณรักนั้นยังไม่ค่อยมีปฏิกิริยาโต้ตอบหรือตอบสนองสักเท่าไหร่ แม้ว่าคุณจะพยายามทำคะแนนเต็มที่แล้วก็ตาม สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน หากทำอาชีพเสริมในช่วงนี้ก็จะมีโอกาสได้รับผลตอบแทนไม่มากนัก แต่สิ่งที่จะได้เต็มๆก็คือประสบการณ์ เรื่องของการงานมีเกณฑ์เจริญก้าวหน้าแต่ยังไม่เต็มที่ เพราะเหมือนมีอะไรบางอย่างมาขวางกั้นอยู่ เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ หลงหลงลืมลืมกันไปบ้าง แต่ก็ยังไม่ได้ทิ้งกันไปไหน ส่วนคนโสด มีเกณฑ์ที่จะได้คุยกับใครบางคนแบบไม่มีสถานะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน ช่วงนี้การเงินดี มีความเสถียรและมั่นคงมากขึ้น เรื่องของการงาน ช่วงนี้งานจะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายๆ แบบไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยเหมือนที่ผ่านมา เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์ยังคงมั่นคง แม้ว่าจะเถียงกันเป็นประจำก็ตาม ส่วนคนโสด หากคุณจะลองเปิดใจให้ใครอยู่ใกล้ตัว ก็จะทำให้คุณพบรักครั้งใหม่ได้ดีกว่าครั้งไหนๆ สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน ช่วงนี้การเงินดีจะมีโอกาสได้รับผลตอบแทนจากการทำงานเพิ่มมากขึ้น เรื่องของการงาน ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ซึ่งเป็นรากฐานของความสำเร็จในอนาคต เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ แม้ว่าจะไม่ค่อยบอกรักกัน แต่ก็รู้ว่ายังรักกันเหมือนเดิม ส่วนคนโสด มีเกณฑ์จะได้พบรักกับใครบางคนในช่วงนี้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน ยังไม่ควรลงทุนแบบหนักๆในช่วงนี้ เพราะโอกาสจะได้ผลตอบแทนสูงนั้นยังมีน้อยมาก เรื่องของการงาน อาจจะมีท้อใจบ้าง เหนื่อยใจบ้างในช่วงนี้ เพราะต้องเจออุปสรรคและปัญหาเยอะแยะมากมาย ควรทำบุญบริจาคโลงศพบ้างเพื่อแก้เคล็ด เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ควรระงับเรื่องโทสะไว้บ้าง เพื่อความสัมพันธ์รักที่ยั่งยืน ส่วนคนโสด มีความรักแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป โดยที่คุณไม่รู้ตัว สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์ที่จะเก็บเงินได้แค่ครึ่งหนึ่ง เพราะอีกครึ่งหนึ่งจะหมดไปกับการใช้จ่ายที่จำเป็น เรื่องของการงาน ถึงแม้ว่าตอนนี้จุดมุ่งหมายจะอยู่แสนไกล แต่ถ้าคุณอดทนและพยายามก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ก็จะค่อยๆเรียนรู้กันไปทีละนิด ส่วนคนโสดหากจะรักใครก็ค่อยๆบ่มเพาะความรักไปทีละนิด สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์วางแผนเรื่องการลงทุน เพื่อต่อยอดผลกำไรในอนาคต เรื่องของการงาน แม้ว่าช่วงนี้คุณจะต้องทำงานหนักมากพอสมควร แต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็ค่อนข้างที่จะน่าพึงพอใจเลยทีเดียว เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี ส่วนคนโสด มีเกณฑ์ที่จะครองโสดต่อไปอีกสักพัก ดวงวันนี้ ดวงรายวัน คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ